สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่ทำนาเสร็จนะคะ เมื่อ EP ที่แล้วนะ ตอนนี้พี่ชายจะพา MADAMKEAWไปเที่ยวนะคะทุกคนนะ การทำนาเป็นแบบ MADAMKEAWแค่ ลองไปใช้ชีวิตแบบชาวนาดูนะคะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นพี่ชายก็จะพาไปท่องเที่ยวนะคะ หลังจากที่MADAMKEAWไม่ได้กลับบ้านเป็นเวลาหลายปีนะคะ นี่เป็นการท่องเที่ยว ที่กำลังจะเดินทางไปจุดหมายปลายทางนะคะทุกคน จุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนนั้นตามMADAMKEAWมาค่ะ ระหว่างทางนะคะ MADAMKEAWจะเก็บภาพบรรยากาศ ริมทางนะคะ มาฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ นี่เป็นการเดินทางนะคะ แม่แก้วก็เฉลยดีกว่า เรากำลังจะไปท่องเที่ยวที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นเขานะคะ เป็นเส้นทางที่ลาดชันนะคะ เรากำลังขึ้นเขาของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ ทุกคนนะ เห็นไหมคะ เส้นทางคือขึ้นเขาลงเขาอย่างเงี้ยค่ะนะ ไม่ทราบว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเคยขึ้นไปเที่ยวหรือยัง ตรงนี้เป็นจุด ชมวิวนะคะทุกคนพี่ชายจอดรถให้ถ่ายรูปแล้วก็ชมวิว ช่วงที่MADAMKEAWไปเป็นช่วงที่ฝนตกปรอยๆนะคะ ทุกคนมันก็เลยทำให้มีหมอกขึ้นตามทิวเขานะคะทำให้ดูเป็นภาพที่สวยงามมากมายเลยนะคะ ก็เลยเก็บภาพสวยงามมาฝาก ทุกๆคนด้วย ดูทิวเขาสิคะ หมอกคือสวยงามมาก บรรยากาศดีมากค่ะ พอไปว่า ฝนตกไม่หนักนะคะ ตกเม็ดปรอยๆ ก็สู้ค่ะ MADAMKEAWสู้ MADAMKEAWนั่งหลังกระบะเห็นไหมคะ เพื่อที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ยอดทิวเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกค่ะทุกคน MADAMKEAWแวะตามจุดต่างๆนะคะ ที่เขาให้เช็คอินนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหิน ภูหินกองค่ะ ของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ MADAMKEAWมาเช็คอินที่นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปต่อนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นทิวเขาที่สลับซับซ้อน แล้วก็มีหมอกปกคลุม แล้วก็ คือบรรยากาศสวยงามมากมายอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะ MADAMKEAWจะพยายามใช้เสียงให้น้อยนะ เพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้ชมกับ บรรยากาศอันสวยงาม ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ภาพอาจจะมีสั่นนิดนึงนะ มีช่วงจังหวะที่ภาพสั่นตาลายกันบ้างไหม <laughs> อดทนนิดนึงนะคะ แล้วก็ บางช่วงจังหวะก็จะ ภาพก็จะนิ่งนะคะ ตรงนี้เขาเรียกตำบลหนองงิ้วค่ะนะตำบลหนองงิ้วยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เจอกับไปแก้วเจอกับ MADAMKEAW อีกครั้งนะคะ คืออากาศเย็นสบายมากๆ แล้วก็พี่ชายก็ขับรถเร็วประมาณนึง ซึ่งก็ดูผมของ MADAMKEAW ค่ะทุกคนว่าแบบสู้ชีวิตแค่ไหน ผมสู้ชีวิตมาก แล้วก็ MADAMKEAW ก็สู้ชีวิตมาก นี่เป็นทางลาดชันแบบทางลงแบบโค้งนะคะ ทุกคน MADAMKEAW ก็เลยเก็บภาพตรงมุมนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เป็นเส้นทางที่เห็นแล้วสวยงามค่ะทุกคน เห็นไหมคะนะ ก็จะภาพก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเรานั่งอยู่บนท้ายกระบะซึ่งแล้วก็พี่ชายก็ <laughs> พี่ซิ่งนิดนึง โอเคค่ะ แล้วก็ MADAMKEAW ก็เก็บภาพ ตลอดทางเลยนะคะ แล้วก็จะ ตัดภาพตรงที่เป็นทิวเขาที่สวยงามเอามาฝากทุกคนนะคะ นี่เป็นทางลาดชันลงอีกทีนึงนะคะ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางค่ะทุกคนถึงแม้ว่าเม็ดฝนมันจะไม่มากดูถนนนะคะก็จะมี เปียกนิดนึงใช่ไหม แต่ตัว MADAMKEAW เองอ่ะก็คือ ไม่ต่างจากถนนนะคะ ก็คือ ผมเปียกปอนไปหมดเลยค่ะทุกคน มาค่ะ ตาม MADAMKEAW มานะคะ เราใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะคะทุกคน จุดหมายปลายทางของ MADAMKEAW ที่จะพาเพื่อนๆไปก็คือจุดชมวิวนะคะ ระหว่างทางที่ MADAMKEAW เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปถึงจุดหนึ่งนะ ตรงนั้นจะเป็น นี่ค่ะ เป็น ที่พักนะคะของคิตตี้ค่ะ น่ารักมาก MADAMKEAW ก็เลยถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ แล้วถัดมาก็คือจะเป็นแปลงดอกไม้นะคะทุกคนนะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวอ่ะ ตลอดเส้นทางตรงนี้อ่ะ ดอกไม้จะสวยงามมากๆ ใครหลายคนที่เคยไปเที่ยวที่ อำเภอภูเรือนะคะ ก็คือเป็นแหล่งแลนด์มาร์คที่ มีดอกไม้สวยงามนะคะ โอเคค่ะทุกคนผ่านการเดินทางมาแล้วเราก็ต้องอันดับแรกนะคะ มาแวะไหว้พระก่อนนะคะ ทุกคน พี่ชายนะคะ พา MADAMKEAW มาแวะที่วัดมิ่งเมืองของอำเภอภูเรือนะคะ เป็นวัดที่ ของสมเด็จย่านะคะคือ พระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะคะท่านทรงมาสร้างเอาไว้คืองดงามมากๆใครหลายๆคนก็มาเช็คอินที่นี่นะคะ MADAMKEAW เดินมาข้างหลังอ่ะพอดีMADAMKEAW มองเห็นทิวเขาแล้วก็มันเป็น ภาพ ธรรมชาติที่สวยงามแต่ องค์พระธาตุตรงนี้กำลัง ปรับปรุงอยู่นะคะแต่ว่าMADAMKEAWสนใจตรงนี้ค่ะทุกคนพาทุกคนมาดูนะคะเดี๋ยวMADAMKEAWจะซูมกล้องให้ดูนะว่ามันเป็นทิวเขาที่สวยงามสะดุดตาMADAMKEAWมาก MADAMKEAWชอบอย่างเงี้ยค่ะชอบเที่ยวธรรมชาติ นะคะ ทิวเขาคือสวยงามมากมาย นะแล้วก็ได้ต้นเขาเรียกจันผาไหมคะนะสวยมากเลยเนี่ยค่ะมุมนี้สวย สวยจับใจ ชอบค่ะชอบมากๆนะMADAMKEAWก็เลยก็หยุดเก็บภาพตรงนี้แล้วก็ มาต่อค่ะไปชม เป็นอาคารเป็นเขาเรียกเป็นศาลาไหมคะทุกคนนะคะนะคืองดงามมากๆวัดนี้เป็นวัดที่งดงามมากไม่ควรพลาดนะคะถ้าใครมีโอกาสให้แวะไปเที่ยวที่อำเภอภูเรือแล้วก็แวะมาสักการะนะคะ องค์พระแล้วก็มาไหว้พระนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะสำหรับ ทุกคนนะที่มาเที่ยว MADAMKEAWก็ไม่พลาดค่ะทุกคนMADAMKEAWก็เก็บภาพแล้วก็ MADAMKEAWไม่ได้ถ่ายภาพด้านในมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ตอนMADAMKEAWเข้าไปข้างในแล้วก็ไปกราบองค์พระประธานนะคะขอพรท่านมาแล้ว ตอนนี้MADAMKEAWเก็บภาพ 180 องศามาฝากเพื่อนๆนะคะ นั่นหาเห็นป้ายไหมคะตรงนั้นนะเขากำลังปรับปรุงอยู่ค่ะไม่สามารถเข้าไปเที่ยวได้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวใช่ไหมทุกคนมันเพราะมันไม่ใช่หน้าหนาวนะอำเภอภูเรือจะมีนักท่องเที่ยวเยอะก็เฉพาะหน้าหนาวนะคะ ช่วงนี้เห็นไหมคะเห็นเม็ดฝนไหมMADAMKEAWไปเที่ยวช่วงนี้ซึ่งMADAMKEAWชอบนะคะคือ ผู้คนไม่เยอะอะค่ะเราสามารถที่จะเก็บภาพได้สวยแล้วก็ไม่มีผู้คน เยอะแยะมากมายอะไรให้แบบจอกแจ๊กโจแจอะไรแบบให้เราถ่ายภาพ ได้สบายมากเลยค่ะทุกคนมาค่ะตามMADAMKEAWมานะคะตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งซึ่งงดงามมากๆนะคะทุกคน ดูสิคะ แล้วอยู่บนยอดเขาสูงมาก มีใครหลายคนที่ไปเช็คอินที่นี่มาแล้ว MADAMKEAW เห็นนะคะ อยู่ในช่องอีกหลายช่องเลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเก็บมุมไหนเอามาฝากทุกคนนะ นี่เป็นอาคารที่เป็นไม้สวยมากค่ะทุกคน ไม้ฉลุลายที่สวยมากๆ แล้วก็องค์พญานาคสององค์นะคะ คือสวยงามที่สุดเลย ดูทิวทัศน์สิคะ นะ MADAMKEAW ซูมให้ดูใกล้ๆ ความจริงมันจะดูเป็นอากาศอึมครึมนะคะ เพราะว่าฝนตกใช่ไหม แต่ ที่ทำให้ บรรยากาศสวยงามก็คือหมอกค่ะทุกคน นี่เป็นตัวอำเภอภูเรือนะคะ เป็นตัวเมืองภูเรือเราสามารถมองชมวิวของอำเภอภูเรือจากบนยอด เขาบนวัดได้เลยนะคะทุกคน ธรรมชาติงดงามไหมคะ MADAMKEAW พา เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวแบบ เหมือนได้พักสายตาทุกคนนะใช่ไหม บางคน อาจจะไม่ได้ มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะ เพราะเราก็ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะฝากดูช่อง ฝากดูความสดชื่น ฝากดูธรรมชาติของช่อง MADAMKEAW ช่องน้อยๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับMADAMKEAWด้วยนะคะ MADAMKEAWจะได้มีคลิปดีๆให้กับ เพื่อนๆนะคะ ได้ชม MADAMKEAWแพลนกล้อง จะ เกือบนะ เกือบ 360 องศานะคะทุกคน เนี่ยค่ะ MADAMKEAWจะให้ดูว่าอาคาร เอ้ยไม่ใช่ศาลาเนี่ยค่ะ คือมีองค์พระนะคะ แล้วก็ชอบตรงนี้ค่ะ ตรงไม้ฉลุลายอ่ะ คืองดงามค่ะ งดงามมากๆ ดูไปถึงยอดเลยนะคะ พญานาคสององค์คือก็สวยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นที่เช็คอินอีกที่หนึ่งค่ะ ถัดลงมาอีกหน่อยจากวัดนะคะ เรามาแวะ จุดแลนด์มาร์คของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ เพื่อมาชมทิวทัศน์นะคะทุกคน มันเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ ขึ้นไปบนที่ หอสูงนะคะ แล้วก็สามารถชมวิวได้ 180 องศานะคะ เพราะว่าด้านหลังของหอที่เราขึ้นไปดูจะเป็นทิวเขาก็จะมองไม่เห็น ทิวทัศน์นะคะ ก็จะมองเห็นได้ประมาณ160 องศาจากตรงนี้ค่ะทุกคน ด้านล่างเขาก็จะปลูกดอกไม้ประดับนะคะ น่าจะเป็นดอกกระเจียวออกโทนสีบานเย็นม่วงบานเย็นนะคะทุกคน มองทิวทัศน์สิคะ ภูเขาสลับซับซ้อน แบบสวยงามเหมือนภาพวาดไหม นะ คือ MADAMKEAW แบบ มีความสุขค่ะ แค่ เนี่ยค่ะ ให้ทุกคนมาเช็คอินตรงนี้เขาเรียกว่า ไฮตากนะคะทุกคน ฮอดไฮตากแล้วก็เป็นภาษาเลยนะคะ เป็นภาษาของคนเลยนะ เขาก็แปลว่าถึงไฮตากแล้วประมาณนี้นะคะ นะ ก็เป็นจุดเช็คอินค่ะ MADAMKEAW ก็พาทุกคนมาเช็คอินที่นี่นะคะ แล้วก็ให้ดู เนี่ยทุกคน ทิวเขาสลับซับซ้อนมันเหมือน ในภาพวาดอะนะ คือสวยงามจังเลย ทุกคนชม วิวทิวทัศน์นะคะ โอเคค่ะ MADAMKEAW อาจใช้มาพากย์เสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะตอนนั้นมัน มีทั้งฝนแล้วก็มีทั้งเสียงลมนะคะ MADAMKEAW ก็เลยต้องใช้การพากย์เสียงใหม่นะคะ ทุกคนนะ เนี่ยค่ะ MADAMKEAW ก็ มาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะว่า เราได้มาตรงจุดแลนด์มาร์คของอำเภอภูเรือนะคะ จังหวัดเลยนะ จังหวัดเลยคือจังหวัดบ้านเกิดของแม่แก้วแหละ ถ้าใครดู EP ที่ 32 นะคะ ตอนที่ 1 ที่ MADAMKEAW ไปทำนามานะ ก็จะ MADAMKEAW ก็แนะนำตัวไปแล้วนะคะ ว่าเป็นคนจังหวัดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ MADAMKEAW ก็จะมีทริปพาเพื่อนๆเที่ยวอีก หลายที่ค่ะ เดี๋ยวค่อยตาม MADAMKEAW ไปเที่ยวกันนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เรามาเก็บบรรยากาศ สวยงามนะคะ บนยอดเขาภูเรือกันก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ หลังจากที่เรา อยู่บน คือ MADAMKEAW ใช้เวลานานนานประมาณนึงอะค่ะ ชมวิวทิวทัศน์อยู่ บนหอ ชมวิวตรงนี้นะคะ คือสูงมากนะคะทุกคน <laughs> คือจริงๆคือสูงมาก MADAMKEAW ให้ดูวิวอีกรอบนึงนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว จะให้ชมนะคะว่า ด้านล่างเขาจะมีรีสอร์ทมีห้องพักแล้วก็มีลานกางเต็นท์เนี่ยMADAMKEAW สนใจเต็นท์สีขาวเนี่ยค่ะถ้ามีโอกาสนะ เราจะไปพักเต็นท์กัน <laughs> ราคาMADAMKEAW ไม่ได้ไปสอบถามราคานะคะเพราะว่า เราไม่ได้ ไปพักนะ คะ บรรยากาศคือถ้าหากว่าเป็นหน้าหนาวนะก็คงจะ สวยงาม กว่านี้ไหมนะMADAMKEAW อยากจะกลับไปช่วงหน้าหนาวอีกสักครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะช่วงนี้จะเงียบเหงานะคะตรงนี้ก็คือเป็น ก็แบบเป็นคาเฟ่ไหมคะเป็นร้านกาแฟนะ เขาจัด ไว้สวยงามเนี่ยทั้งหมดที่MADAMKEAW โพสต์ไปก็คือเป็นที่พักทั้งหมดเลยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือแบบเงียบเหงามากไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะทุกคน เห็นไหมคะนี่เป็นร้านกาแฟนะน่านั่งนะ ดูเขาทำน่านั่งมาก แต่MADAMKEAW ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งพักนะคะ ทุกคนดูอีกรอบนึงนะคะว่าทิวเขาสลับซับซ้อนความสวยงามนะคะเป็นยังไง MADAMKEAW วนให้เพื่อนดูนี่คือ เก็บความสวยงามเก็บภาพความสวยงามเอาไว้นะคะ นี่ สะดุดตาMADAMKEAW มาก โอเคค่ะหลังจากนั้นเราลงจากเขามาเรามาเที่ยวน้ำตกต่อนะคะเพื่อนๆตรงนี้เป็น น้ำตกนะคะช่วงที่MADAMKEAW ไปช่วงนั้นฝนยังตกไม่มากนะคะน้ำตกยังพอที่จะเล่นได้นะคะ น้ำไม่ไหลแรงมาก แต่ว่าก้อนหินมันจะอันตรายนิดนึงมันจะมีความลื่นนะMADAMKEAW ก็เลยไม่ได้ลงไปอะค่ะตรงนี้เขาเรียกน้ำตกแก่งเกลี้ยงนะคะMADAMKEAW โค้ดให้ดูนะว่าชื่อน้ำตกอะไร เป็น มันไม่ใช่น้ำตกแบบสูงนะคะทุกคนเห็นไหม แต่กว้าง นะเนี่ยถ้าหากว่าแบบน้ำมันขุ่นอ่ะใช่ไหมทุกคนมันเป็นช่วงหน้าฝนถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งหรืออะไรที่น้ำใสๆอ่ะก็คงจะแบบ น่าลงไปเล่น โอเคค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับMADAMKEAWด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนนะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ดูจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ